โดนหมัดขวาเข้าไปที่
ชายโครง
ไป
พี่โอคุมเยอะเกินไหม เหรอคุมกี่โลอะพี่5 โลเลยเหรอทำไมเขาว่ากัน7-8 โลเลย ดีอยู่พี่
สวัสดี
เดี๋ยวคู่สองชอบใครครับ คู่สองชอบใครครับ
อะไรครับผม
คู่สองชอบใครครับ
ชอบกรรมการ
สวัสดีครับ ได้สวัสดีพี่
หายใจพอดีแล้วไม่โดน
ช่วงที่เราได้ต่อยหมัดเข้าเซเนี่ยเราจังหวะนั้นคิดอะไรอยู่ครับ
ก็ กะเดินต่อยเดินธรรมดาแต่ไม่ถึงว่าจะเอาคนน็อกหรอกแต่ว่า กลัวผมก็กลัวหมดด้วยครับ
ก็เลยถอยออกมา
ตั้งหลัก
เป็นเพราะลูกถีบดอกนั้นที่เราล้มไป
สวัสดีพี่
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่ลดยศเยอะด้วยไหมหรือว่า
ก็ครับผม
แล้วไปโดนท้องก็ประจวบเหมาะกันเลยเหรออย่างนี้เหรอ
ช่วงจังหวะหายใจพอดี
จังหวะหายใจเข้าพอดีเหรอ แล้วเกมก่อนหน้านี้ช่วงก่อนโดนน็อกนี่รู้สึกว่าน้องผลงานเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ดีครับก็
เที่ยวหน้าต้องพิกัดเท่าไหร่อะครับ
ต้องถามน้องกันนะ
เที่ยวนี้เห็นว่าลดเยอะจริงไหม
ก็
คุมทั้งหมดกี่โลได้พี่
น่า7 โล 7-8 โล
8 โลเพราะว่าอะไรถึงน้ำหนักพรวดพลาดขึ้นมาเพราะว่าพอย้ายมาบาจาเจ็ดแล้วบำรุงดี
แป๊บเดียวใช่ครับแป๊บเดียว ไม่ถึงเดือนนะ ขึ้น
น้ำหนักขึ้นมากี่โลได้อะครับ
3-4 โลได้อะ
3-4 โลเหรอช่วงเวลาแป๊บเดียวนะพี่น้องไม่น่าเชื่อเนาะโอเคสู้ๆครับพี่
ครับผม